โอเค ได้ free spin สี่ครั้งนะฮะ มาดูกันว่า free spin สี่ครั้งเราจะได้สักเท่าไหร่นะฮะกับการเริ่มต้นของเรานะครับผม มาครับผมมาองุ่นมาเท่าไหร่สิบสามบาทนะฮะ ก็ยังดีครับผมมาโอ้โหโลต่อเลยครับมาโอ้โหสวยครับผมยี่สิบสองบาทนะฮะมาครับ ไม่ได้นะฮะโอเค เหลืออีกสามครั้งนะครับผมมาห้าครั้งจะเป็นยังไงมาดูกันดีกว่าโอเคมาสรุป free spin กันดีกว่านะฮะ ได้มาทั้งหมดก็ สองพัน บาทนะฮะโอ้โหรอบนี้ถือว่าบวกหนักมากนะฮะ ได้ละมาดีก็มาดีเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะฮะโอ้โหมาต่อไม่มีต่อเสียดาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปต่อกันเลยดีกว่ามา ขอพักไม่เป็นไรฮะมาสรุปโบนัสกันทั้งหมด ได้มา ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ถึง หนึ่งหมื่น แล้วนะฮะกับทุนแค่สองร้อยเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับใครที่อยากบวกแบบนี้เยอะๆก็ add ไลน์มาได้ที่ตรงนี้เลยนะฮะก็อยู่ขวาล่างจอนะฮะ